สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมผมกริดนั่นเองนะ และในวันนี้ฮะเรามาเล่นเอาชีวิตรอดอีกแล้ว ซึ่ง เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะสามวันติดเลย <laughs> ทีเดียวนะ โอเค ถ้าถามว่าทำไมช่วงนี้ผมเล่นเอาชีวิตรอดบ่อย ก็เพราะว่าเออเออ ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยว่างอัดคลิปนะ ผมก็เลยทำเอาชีวิตรอด เลยนะ เพราะว่ามันแบบ มันไม่ใช่ฟาร์มพวกนี้ไงที่มัน มันต้องใช้เวลานะ ก็คืออันนี้จะจะทำคลิปยาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ นะโอเค มาวันนี้เราจะมาไล่เก็บ Advancement กันก่อน วันนี้วันที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบห้า <laughs> นะฮะ โอเคมา ครั้งที่แล้วเนี่ยเราติดอยู่ที่แท็บ เอิมแถบนี้นะที่ทำไว้ นะโอเค ซึ่ง Advancement ต่อไป Oh my gosh Amethyst Miner ยากอยู่นะ เพราะว่าต้องเก็บเป็น stack เลยอะ โอเค อืม ก็ยังนอนไม่ได้เรามาดู Advancement หรอ มาอะ stack of obsidian โอเคฮะ อันนี้พอพอได้อยู่ มา some calcite เออ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็มาดูกันนะ พรุ่งนี้ในเกมนะ <laughs> กว่าจะนอนได้ คือผมไม่ชอบตอนกลางคืนนะนะ คือมันรู้สึกยังไงไม่รู้ นะ โอเค มาใส่น้ำ เสียงดังมาก เสียงเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบพอนะ เย็บ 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 <laughs> ซึ่งบ่อลาวาตรงนี้เนี่ยมันใกล้หมดแล้วนะ ผมว่านะ ว่าผมต้องจำใจทุบฐานก้อนนี้ออกอะ ไม่ แล้วก็ค่อยๆขุดไปนะ ตรงนี้มันครบแปดหรือยังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอดี เออ เอาหินนี้ทิ้งไปเลย ไม่ เออ ปุ๊บ โอเค อ้าย โอเค แง่ยากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะอย่างเงี้ย ตักลาวา ซึ่งอันนี้เป็นที่ขุดเทพนะ ขุดเร็วมาก ถ้าถามว่า มันเร็ว มันเร็วใช่ไหม ใช่ฮะ แต่มันไม่เร็วเท่าหิน พวก stone deepslate อะไรอย่างงี้ มันไม่เร็วเท่านะ โอเค เดี๋ยวผมขุดหินตรงนี้นิดนึง ขุดอย่างงี้ มันก็ค่อนข้างยากเลยฮะ เพราะว่าลาวานี่คือแบบตัก กว่าจะตักได้อะ อันนี้คือลาวามันไหลมาจากข้างบนนะ มันเป็นเหมือน น้ำตกลาวา <laughs> ตักได้ไหม โอเค ได้สามถัง จริงๆนะ เราไปที่เหมือง เหมืองใหม่ของเราก็ได้นะ เพราะว่า คือเหมืองนี้มันจะเป็นเอาไว้ที่ขุด obsidian ไงคะ เพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้าน เออ แล้ววันนี้ฮะ ผมใส่ Resorce Pack อันนี้ดีกว่า เอ๊ะ ผมโหลดมาหรือยัง นี่ Bare Bones ฮะ Bare Bones เอ่อ อันนี้ ใช้ได้ไหม โอ้ my god ใช้ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น texture pack ของ หนึ่งจุดสิบหก นะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็มีแต่ผมยังไม่ได้โหลดมา อืม สอง สาม ถ้าเอาไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะ โดยเฉพาะสีหญ้าเนี่ย มันคือไฮไลท์เลยนะสีหญ้า เย้ ตอนนี้เราได้มา สิบแปด ก้อนแล้ว สงสัยวันนี้คงเราคงจะทำได้ Advancement เดียวอะ ตุ๊บ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งการขุด obsidian ก้อนหนึ่งจากที่ขุดเทพนี้ใช้เวลาประมาณ สอง วิ สอง วินะ อู้ฐานอยู่นั่น เอิ่ม อุด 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 แล้วก็ถังอีกถังหนึ่ง อีกถังหนึ่ง ปาบ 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 โอเค ตุ๊บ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  ซึ่งคลิปนี้ผมบอกเลยไม่ได้ตัด แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยมีแค่ยี่สิบสี่ก้อนเอง <laughs> ใช่ฮะ เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมของข้างบนก่อนนี่ฮะ ดู Texture Pack Cobblestone กับ Mossy Cobblestone นี่ฮะ <laughs> ซึ่ง Texture Pack นี้ผมก็ชอบนะ ใช่ ผมชอบ Texture Pack นี้ เพราะมันเป็นแบบเหมือน Minecraft ดั้งเดิมอ่ะ ก็เพราะว่า <laughs> Texture Pack นี้เขาเอาไว้โฆษณา Minecraft นี่มาดูสีหญ้าแล้วก็สภาพข้างบนนะ โอ้ นี่สีหญ้านี่จะแบบสวยงามมาก นะ แต่พวกของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นี้ก็ไม่ <laughs> ไม่สวยเลย ก็เพราะว่าไม่ได้ลงเฟซ ไม่ได้ลง Faithful ไงฮะ โอเค obsidian สองก้อน obsidian นี่ฮะ เราได้ครึ่งชุดแล้ว สี่สิบ สี่สาม เออ tinted glass เมื่อวานนะ ที่เราทำกันไป สี่ห้า สี่ห้า นะ แล้วก็ในบ้านน่าจะมี ตรงนี้มีไหมเนี่ย เอาจริงๆนะ ตรงนั้นมันคือบ้าน ตรงนั้นมันคือบ้านฮะ แต่ตรงนี้มันเป็นเออ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันมีเตียงข้างนอกมันก็เรียกว่าบ้านได้แล้วแหละ นะฮะ โอเค เรามีแค่สี่ห้าก้อน เดี๋ยวเราจะตักให้หมด ตักให้ครบหกสี่เลยนะซึ่ง Advancement นี้ก็มันก็ใช้เวลานานพอสมควรแหละฮะ เนี่ยทำไมตรงนี้มันตักไม่ได้อะ ขุดโคตรเอาจริงๆนะฮะ เหมืองตรงนี้ผมยังขุดไม่เสร็จ ก็คือแบบถูกยกเลิกกิจการไปแล้วนะ ไม่เชื่อดูฮะ นี่ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ขุดเลย ตรงนี้ฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้ขุด ยังขุดไม่สุดนะ เพราะว่าคือผมไปทำเหมืองใหม่แทนมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เหมืองเก่าถูกทิ้ง ตุร ก็วันนี้อาจจะเอาสักอีกสอง Advancement อะไรอย่างนี้นะ จริงๆแล้วผมควรทำนอกคลิปซะอีก นะฮะ มาเอาหกเอาหกถังเลยทีเดียวจะได้ขุดยาวๆทีเดียว ปั๊บปั๊บปั๊บ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด โอเค เราต้องการอีกเจ็ด เจ็ดก้อนนะ จะครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม อู้ สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลาวาขึ้นไปข้างบนด้วยเลย นะ ก็เลยตักมากันเกิน เย้ เราจะได้ Advancement นี้แล้ว ดูซิว่าเราจะได้ Obsidian เพิ่มกี่ก้อน ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม ได้ Obsidian เพิ่มแปดก้อน นะฮะ โอเค เก็บเก็บ <laughs> ตอนนี้เริ่มรวมแล้วเรามี Obsidian เจ็ดสิบสองก้อน นะฮะ เย้ นั่งขุด Obsidian ตั้งนาน <laughs> มาเดี๋ยวเราไปทำ Advancement ต่อไปกันเลยนะ เดี๋ยวก็ขึ้นไปก่อน ตรึตรึ เก็บเก็บเก็บ เออ เออ เก็บไว้นี่แล้วกัน นะ โอเคมา เอา Resorce Pack ออก แล้วก็ใส่ Faithful เข้าไป เขา เข้าไป ที่เดิม แปะ แล้ววันนี้เราก็ใส่แบบโบนเท่านี้แหละฮะ นี่ อันนี้มันก็จะเป็น Faithful เดิม แหมเพราะซะเหลือเกิน นะ โอเค แคลไซต์นี่ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะ Oh my gosh rest in peace Mister Bean โอ้ มาอะ stack of every raw block eat some gold berry Find a mine shaft on the Mesa biome use shear โอเค ถ้ำตรงนั้นได้มีอยู่นะ แล้วเชียร์ผม เชียร์ เชียร์อยู่นี่ จะมืดอีกแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราลงไปก่อน เย็บ โกไลเคนจ๋า เดี๋ยวนะ ผมไม่เคยขุดถ่านตรงนี้เหรอ เฮ้ย โกไลเคน ไม่มีหรอ เหมืองนะเนี่ย นี่มันถ้ำ ทำไมไม่มี เอิ่ม อ้อ อยู่นี่ เย่ <laughs> โอเค แค่นี้แหละ Accident hit bat underground ช่างมันเดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันนะ คือ advancement บางอันมันก็ไร้สาระเลยฮะ <laughs> จริงๆ นะ ถือว่าแท็บนี้เราข้ามไปก่อนเลย นะ มันยังมี advancement เหลือเพียบ mining เนี่ย เราได้ หกสิบแปด จาก เก้าสิบสาม แต่ redstone เนี่ยเราได้ประมาณร้อยละแปดสิบได้นะ อันนี้เราได้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบกว่าเอง นะ มานอน เย่ วันนี้เราได้แค่สอง advancement เอง โอเค เราไปแถบ biome biome อันนี้ยังดีกว่า แถบ Nether My a stack of Netherrack Basalt Blackstone แล้วก็ Magma Oh my gosh คืนนี้เราก็ข้ามไปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ Eat every type of food, vegetable and, and any sort of plant matter.
ดู advancement แต่ละอันดีฮะ Completely use up a diamond hoe and then completely use up a diamond hoe อันนี้ขาดเมล็ดแตงโมแน่ ใช่ ขาดเมล็ดแตงโม Use a bone meal on everyone อืม monster ยัง enchantment obtain bane V Oh my gosh ผมต้อง enchant กี่ครั้งเนี่ย Enchant a wooden sword with sharpness V not really the best weapon <laughs> Deal sixteen heart of damage เดี๋ยวนะ เก้า ยา strength พอได้ไหม เก้าคูณหนึ่งจุดห้า ได้ สิบสามจุดห้า เออ strength น่าจะได้อยู่นะ โอเคมา ไหนๆเรา มา ไหนๆก็ได้ น้ำจ๋า <laughs> โอ้ ไม่ใช่ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาใส่ ใส่ Nether wart ผมจะกดที่แท่ blaze แท่ง blaze สิบสองอัน ใส่ไปเยอะๆเลย <laughs> นะ ต่อไปแล้วก็ต้องใส่ blaze rod เดี๋ยวนะ สูตร การปรุงยา มันจะทำให้แรงขึ้นมันต้องทำไงนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> การปรุงยา อะไรที่มันทำให้แรงขึ้นน่ะ แข็งแกร่ง ใช้ glowstone โอ้ my gosh จริงๆมันก็เป็นงานหนักอย่างหนึ่งเลยแหละฮะ โอเคมาใส่ blaze ไม่ใช่ blaze rod หรอ อ๋อ ไม่ใช่ ผงแท่งไฟ โอ้โห อะไรของผมเนี่ย เออ เอาครึ่งหนึ่ง ใส่ มักง่ายดีนะ โอเคมา glowstone ต่อไปไม่ใช่เรื่องยากนะ เราไม่เข้า Nether หรอก เรามีเงิน หลายๆคนอาจจะยังเดาไม่ออกเฮ้ย จะเอาไปทำอะไร emerald <laughs> มันจะมีอยู่อาชีพหนึ่งนะที่รับแลก glowstone นั่นก็คือ cleric นั่นเอง นะปั๊บปั๊บเออปลากลัวได้อย่างสุดยอด glowstone โอ้ได้แค่อันเดียวเอง ช่างมันฮะเราใช้ที่ สรุปสี่อันเนี่ยเราได้สิบเจ็ดนะกำไรด้วยโอ้โห fortune นี่ดีจริงๆ มาแล้วได้ strength อย่างนี้แล้วใส่เข้าไป ถือว่าเป็นการปรุงยาอย่างหนึ่งเป็นคลิปปรุงยาคลิปหนึ่งเลยแหละฮะ My god เดี๋ยวแถบปรุงยาเราอยู่ไหนอะแถบปรุงยา potion แถบมันต้องเป็นรูปนี้แล้วมันไปอยู่ไหนอะ มา เราจะ กับตัวไหนดี <laughs> เราจะเอากับตัวไหนดีเดี๋ยวอันไหนมันแรงกว่าอันนี้สิบเอ็ดอู้อันนี้เก้าเราใช้ดาบดีกว่าฮะเพราะว่าขวานผมยังไม่มี sharp อันนี้ได้หรือยังอะ ยัง Let's go Let's go มาเราไปลองกับ อะไร อย่างอื่นดีกว่ามาโกเลมดูซิว่าเราจะฆ่ากี่ครั้งตาย เดี๋ยวนะ โกเลมตัวไหนที่มันอยู่สมบูรณ์ สามสี่ สี่ครั้งตาย โอ้โห แล้วถ้าเป็นโกเลมตัวอื่นนะ เช่นตัวที่มันแตกๆเนี่ย เอาจริงๆมันก็โดนโดนโดนไฟด้วยแหละฮะโอเค ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกสนุก อย่างหนึ่งเลยแหละ นะถือเป็นการ ปรุงยาไปด้วย นะ แหมเราได้ เราได้ปรุงยาด้วยนะวันนี้ เก็บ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 เนื้อเก็บไม่ได้เก็บ โอเคคลิปนี้นะ ก็น่าจะต้องจบลงเพียงเท่านี้แหละ นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบ๊ายบาย